โอ้โหมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ สบายสบายฮะนะ บรรยากาศ ริมคลองของเรา เป็นไงฮะ เช้าวันนี้โอ้โห อากาศถือว่าแจ่มใสมากๆเลย ดูบรรยากาศริมคลองนะดูต้นกล้วยเนี่ย ธรรมชาติที่ ถือว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานเลย ต้นกล้วยต้นมะพร้าวเนี่ย นี่แหละความสวยงามของธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ธรรมชาติสบายๆสวยๆงามๆของ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ กับกาแฟสักแก้วหนึ่ง วันนี้น้าเล็กก็ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะ กันอีกสักครั้งหนึ่งนะสำหรับวันนี้ ถือว่าเป็นวันแรกนะที่กฎใหม่ของ YouTube นะ เริ่มบังคับใช้แล้วนะ ก็คือ หลายคนจะ อาจจะจำไม่ได้นะ เรื่องแรกก็เรื่องของการกรอกภาษีนั่นเองนะ เรื่องของการกรอกภาษีถ้าใครยังไม่ได้กรอกภาษีนะใครที่สร้างรายได้นะ ยังไม่ได้กรอกแบบฟอร์มภาษี อาจจะ เจอ กฎหมายนะการเก็บภาษีของ YouTube เทียบเท่ากับ พลเมืองของ อเมริกานะก็คือ 24% เราได้100 บาท เขาหักไป24 บาท อ๋อถือว่าหนักเอาการเหมือนกันนะ หรือ ใครที่ กรอกแล้วนะก็ น่าจะสบายใจนะ ก็จะเสียภาษีอยู่ที่ 5% นะ ก็ถือว่า พอรับได้นะ ต่อไปกฎข้อที่2เรื่องของการ จดจำใบหน้าหรือเรื่องของการ ถ่ายติดหน้าคนอื่นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใครที่ ต้องถ่ายทำแล้วไปติดหน้าคนอื่นนี่ก็ ขอให้ พึงระวังนะ คือถ้าเขาไม่ ฟ้องร้องเรากับ YouTube ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ คนที่เราถ่ายติดหน้านะเขาฟ้องร้อง นะ อาจจะทำให้เราต้อง ลบคลิปหรือว่าไปเสียเวลาต่อสู้กันในศาลในอะไรเนี่ยมันยุ่งยาก หรือว่าจะต้องไป โดนลบช่องด้วยซ้ำ มันก็ถือว่ารุนแรงนะถ้าเกิดว่าเขาฟ้องร้องเรานะ แต่ถ้าเขาไม่ฟ้องร้องเราก็ คงไม่มีอะไรนะก็เป็นเรื่องปกติ สบายๆเพราะนั้นมันก็ เราป้องกันไว้ดีกว่านะเราไม่รู้ว่าสักวันหนึ่ง คนที่อยู่ในคลิปเราก็อาจจะฟ้องร้องเราก็ได้ นั้นต้องพยายามหลีกเลี่ยง ส่วนกฎข้อที่3นะ โฆษณาจะเข้าแล้ว แต่ก่อนทำ YouTube เนี่ยพอบอกว่าโฆษณาจะเข้าแล้วโอ้โหดีใจฮะ สำหรับคนที่สร้างรายได้นะโอเคนะ ส่วนคนที่ยังไม่สร้างรายได้นี่มีโฆษณาเข้าเนี่ยโอ้โห มันจะยิ่งไปบั่นทอนนะ ลดเวลาของเรานะบางทีโฆษณาเข้าปุ๊บคนเปิดหนีเลย นะ นั่นแหละคือสิ่งที่ หลายๆคนไม่ต้องการ ทำให้เราเสียเวลานะ เสียเวลาที่จะ เอาไปนับเป็นชั่วโมงนะ 4,000 ชั่วโมง ตามกฎของ YouTube แต่ถ้าเรา คิดในแง่ดีมีโฆษณาเข้าเยอะก็แสดงว่าคุณภาพของคลิปของเราเนี่ย โฆษณาสนใจน่าสนใจ ก็ ทำให้เราเร่ง นะ ลงมือทำนะให้เร็วที่สุด นะให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะได้ผ่านกฎเร็วๆนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคน นะอย่าเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็น เรื่องของ อุปสรรค ขอให้เอาสิ่งพวกเหล่านี้เป็นแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะทำคลิปกันมากขึ้นนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ เป็นไรถ่ายหน้าพี่